พูดถึงนะคะอ่าไอ้ตัวนี้นะคะที่เราเพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อวานนี้นะคะตัวนี้นะคะสามารถใช้ในคนท้องได้นะคะผลิตภัณฑ์ V ีซีเทุกตัวปลอดภยัยไร้สารต้องห้ามทุกอย่างท้องใช้ได้นะคะแล้วบางคนถามว่าใช้ยังไงอะ่ะใช้ครีมอยู่ด้วยก็ทาก่อนครีมบำรุงเลยได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะคะก็คือแบบแต่อันนี้อันนี้เป็นตรวจเอ้ยเป็นตวจว่ะ เป็นขวดต้นแบบนะคะขวดต้นแบบจะสกีนทั้งหน้าทั้งหลังแต่ตอนนี้พี่จิ๊บสกีนหน้าอย่างเดียวละเพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันไปบงังบังแสงอะมันทําให้น้ํามันดูแบบเห็นไหมมืดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไม่มีสกีนข้างหลังมันก็จะแบบผ่องใสอะไรอย่างเงี้ยพี่จิ๊บก็เลยเออตัดลายสกินข้างหลังออกอันนี้เป็นขวดต้นแบบที่อยู่ที่บ้านนะคะขวดสวยมากอลังมากแล้ว โมเดลขวดแล้วก็สีตรงนี้คือเราสั่งทำพิเศษเป็นของแบรนด์เรานะคะก็คือเนี่ยวิธีใช้ก็คือแบบไอโซเนี่ยกดขึ้นมานะคะเห็นไหม,มแล้วคือกลิ่นเนี่ยพี่จิบจะบอกเลยว่าหอมมากคือใครที่ใช้ครีมครีมน้ำผึ้งป่ามาแล้วแบบฟินมากอันนี้คือแบบละมุนแล้วแบบหอมเป็นน้ำผึ้งแล้วก็นมผึ้งด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะแบบอบอวลแบบอาร,รมาก โรมาเทอร์มาปีไม่ใช่เทอร์ปีนะคะกดอันนี้คือแต่งหน้าแล้วอะเสียดายนะคะว่าหลังก่อนมาหลังสมมทาให้ดูไม่ได้กลัวหรอกหน้าสดอะไม่ได้กลัวอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคุณแม่ลูกลูกหนึ่งแล้วลูกสองแล้วอ่ะกดลงไปนะคะเนื้อก็จะแบบเนี่ยบางเบานะคะแล้วก็คือคือแตกตัวเพราะว่าเป็นนานโนเนาะแตกตัวแล้วก็แบบซึมซึมเลยนะคะแล้วถามว่าเหนียวไหมไม่เหนียว แต่ว่าถ้าคุณยังมันยังไม่แห้งเนี่ยแล้วคุณไปทาแป้งทับมันก็ต้องเหนียวเป็นธรรมดาถูกไหมก็ทิ้งไว้หน่อยคือวิธีใช้ของพี่จิบคือน,นวดนวดนวดต,กต,กต,กตกบตบตบวนวนนวดนวดคือสยายมือเข้าไปค่ะคุณสยายมือนางพญาของคุณแล้วก็แบบโต๊ะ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 นี้ค่ะอันนี้เป็นวิธีนวดหน้าที่แบบเวลาตามเคาน์เตอร์แบรนด์เขาก็เขาะจะนวดแบบนี้นะคือแบบมันเป็นการกระตุ้นไหลเวียนโลหิตนะคะก็นวดเนี่ย ตบตบตบตตงนี้ขึ้นไปนะคะตบตบตแล้วพอมันซึมเนี่ยแป๊บเดียวก็แห้งละเนาะซึมปุ๊บทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ทาครีมต่อแล้วก็ทิ้งครีมไว้อีกแป๊บหนึ่งให้มันแห้งแล้วก็ทารองพื้นทาแป้งพับอะไรต่อเพราะฉะนั้นใช้ง่ายมากแล้วพี่จิ๊บจะบอกว่าคืออย่ามองว่าอ๋อสามร้อยหกสิบมันจะดีเหรอไปดูจากครีมน้ำพึ้งป่าครีมน้ำพึ้งป่ารีวิวเราตรึมขนาดไหน คือมันดีแล้วตัวนี้เข้มข้นกว่าเซรั่มถึง3าเท่าพี่จิ๊บรับประกันเลยว่า3มวันคุณต้องเห็นว่าผิวหน้าคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะสวันแน่นอนเพราะว่านวัตกรรมตัวนี้คือแบบสุดยอดแล้วพี่จิ๊บตั้งใจมากถามว่าทําไมขายราคานี้ได้โอ้ยบริษัทเราไม่ใช่เล็กๆนะคะเราสั่งสารสกัดเข้ามาไม่ใช่ทีลรแบบตันสอตันเราสั่งกันมาเป็นเป็นแบบหลายๆสิบตันเพราะฉะนั้นแล้ว มันก็จะลดในต้นทุนตรงนั้นเราก็เลยมาขายราคานี้ได้เพราะฉะนั้นแล้วอย่าคิดว่าของถูกและดีไม่มีในโลกมีค่ะที่ B-Secret นะคะแล้วตัวนี้คือแบบเลิศเลอเพอร์เฟกมากอยากให้ทุกคนได้ลองใช้ตัวนี้พี่จิบคิดอยู่หลายเดือนว่าเอ้เราจะเอาอะไรมาใช้คู่กับครีมดีแต่บางคนบอกอ่าหนูใช้ตัวนี้ตัวเดียวได้ไหมอ่ะพี่จะให้ทุกคนอทุกคนอาจจะอยากแบบถ่ายรูปแคปเจอร์แต่พี่ันนี้พี่จิ๊ไม่ค่อยสวยนะคะก,ก็แคปไปได้อืม างามไหมคะอ่ะเดี๋ยวจะนับหนึ่งสองสามแคปนะคะแล้ถ้าฉันกำลังพูดอยู่อย่ามาแคปนะคะเดี๋ยวมีภาพแบบเยอะเยอะเงี้ยคือไม่เอานะคะสเสร็จยังคะ่ะเสร็จยังคะ่ะอ่ะอะ นี่นะคะอืม,อมชุ่มเทสุดอะเพื่อตัวแทนอะโอเคค่ะต่อนะคะช็อตอื่นยาแคปนะคะก็คือบางคนบอกว่าอ้าละพี่อันนี้มันแบบเข้มข้นมากหนูไม่ต้องใช้ครีมได้ไหมเฮ้ยมันคนละแบบกันเว้ยอันนี้ มันเป็นเปิดผิวเปิดผิวคือซึมลงไปถึงชั้นในผิวถูกไหมอันนี้ตีซะว่าผิวมี3ชั้นอันนี้คือไปชั้นในละเนาะชั้นในชั้น2ได้ครีมชั้นบนไงเออจะไปหวังไอตัวนี้ให้แบบโอ้ยซึมลึกฟูมาถึงข้างบนคือครีมด้วยก็ได้คือจะเป็นอะไรสินค้าไม่ได้แพง <c oughs> ตัวนี้ใช้มันไม่ได้มีมอยส์เจอไรเซอร์เท่าครีมเพราะฉะนั้นใช้คู่กันยิ่งเลิศใช้ตัวนี้ มันอาจจะแบบไม่ได้ทําให้หน้าแบบชุ่มชื่นเพราะว่าครีมมันจะมีมอยส์เจอไรเซอร์ใช่ไหมเนื้อของครีมอะ่ะเพราะฉะนั้นต้องใช้คู่กันไม่มีใครเขาใช้น้ําอันนี้เดียวๆแล้วก็จบหรอกยังไงเขาก็ต้องทาครีมแต่ที่พี่จิ๊บทำตัวนี้ขึ้นมาเพราะบางคนอยากบูสต์ผิวเร่งด่วนเช่นอลองทาตอนก่อนนอนที่แบบละล้าผิวโทมละละ้าทะเลาะกับสามีร้องไห้หลายวันแบบโทรมลองทาดูแล้วตื่นขึ้นมาจะรู้สึกหรือว่ารูขุมขนกระชับแต่งหน้าติด ทนมากนะคะราคาก็แค่350ตัวแทนนี่รวดเร็วมากฝากร้านกันรวมมากนะคะอะโอเคนะคะก็คือตัวเนี้ยดีมากจริงๆพิพี่จิ๊บไม่ได้ไม่ได้ทำมาแบบกะว่าจะขายเป็นแบบกระแส๋อไม่ของเราไม่ไม่ใช่สินค้ากระแสอยู่แล้วเราอยากขายยาวๆนะคะแล้วก็ตัวแทนนี่คือแล้วจะบอกว่าจะบอกว่า คุณคะ3า0ค่ะไม่ใช่350 360บาทจะบอกว่าให้ปริมาณเยอะขนาดนี้มีที่ไหนลองลองคิดดูว่าเซรั่มของแบบเคาน์เตอร์แบรนด์ยี่ห้อแบบว่าเคาน์เตอร์แบรนด์ Brand, เนาะเคาน์เตอร์แบรนด์มันราคาพันกว่าบาทถูกไหมได้ย0 ml หรือไม่ก็30 ml อันนี้30 ml นะคะ360บาทโอ้โหเธอใช้ไปเป็นเดือน360บาทถูกมากถูกมากจริงๆของก็จะขายสงสารลูกก็สงสารแล้วไม่ใช่แค่นั้นด้วยความที่มันได้เยอะก็อย่าไปทากันหน้าหมดก็ได้ต,ตัวเนี่ยค่ะตัวเนี่ยอันนี้ <c oughs> พี่จิ๊บจะบอกเคล็ดลับเลยคอเนี่ยค่ะทาเข้าไป หยดๆๆแล้วก็แบบนวดถูเข้าไปนะคะใช่ใช่คุ้มถูกใช่ไหมบางยี่ห้อคือหลายๆยี่ห้อจะสิบห้ามลพี่จิ๊บเอาไปเลยค่ะโบกไปเลยสา m สิบให้ทั้งชีต้องแบบใจใจไปเลยเนี่ยค่ะหยดไปเลยค่ะเห็นไหมเห็นไหมหยดแล้วก็นวดไปเลยค่ะทาไปเลยค่ะผิวก็จะกระชับดีคือมันไม่เปืองอยู่แล้วมันมันเข้มขน้นเพราะฉะนั้นเราเราแบบนี่เห็นไหม ตึ๊กลงมาแล้วเราก็นวดไปเลยคือคือเนี่ยพี่จิ๊บทำแบบเนี้ยอยู่หมดไปแล้วขวดหนึ่งนะเพราะว่าอะไรเพราะมันถูกไม่ใช่ว่าต้องไปใส่แต่หน้าใส่คอใส่ได้หมดเลยแล้วมันเป็นตัวที่รักษาสิวด้วยใครมีสิวที่หลังใครมีสิวตรงหน้าอกใครมีสิวอะไรกดทาเข้าไปนะคะอยากให้สิวที่หลังหรือรอยสิวที่หลังมันหายก็คือทาได้เลยนะคะเนี่ยแล้วมันก็ซึมลงไปโหสบายใจมาก นะคะคุ้มมากๆเลยแล้วก็รับรองว่าลูกค้าที่ได้ไปนะใช้หมดต้องซื้อซ้ำแน่นอนนะคะเหมือนครีมเรานั่นแหละไปใช้คู่ครีมยิ่งเลิศเลยนะคะทาเป็นตัวแรกตื่นมาล้างหน้าให้สะอาดซับหน้าลองกดตัวนี้ลงไปแล้วเขาเรียกว่าปรน